ครับผม
ครับ
จอดอีกแล้ว
เอาแล้วนะโอเค อ่ะ พูดถึงงานวันนี้หน่อยเป็นไงบ้างคะแฟนๆให้กำลังใจล้นหลามเลย
ก็เอาจริงๆก็ไม่ใช่แค่แฟนคลับด้อมเราอย่างเดียวเนาะก็มีแม่ๆของทุกด้อมเลยที่แบบมาร่วมให้กำลังใจศิลปินทุกท่านนะครับผมก็ขอบคุณที่อ่าส่งเสียงเชียร์พวกเรานะครับผมแบบมีความสุขมากวันนี้สนุกมากๆเลย
มีหลายๆด้อม ครับ ใช่เหมือนว่าพี่ๆด้อมอื่นแม่ๆด้อมอื่นก็จอยกับเราด้วยมาให้กำลังใจเราด้วยให้เสียงเชียร์เสียงกรี๊ดเราด้วยก็ขอบคุณมาก
อ่า ใช่ขอบคุณครับผม
อ่ะอ่ะทีมงานทีมงานวันนี้ All for Love อยากรู้ว่า All for Love ของเราเป็นยังไง
อ่า
ๆก็อ่ะพี่บุญก่อน
ของบุญเป็นรักที่บริสุทธิ์แล้วกันครับผมใช่รักแบบไม่ต้องการอะไรตอบแทนรักแบบรักแบบที่จริงใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออของผมเป็นรักที่เกี่ยวกับการให้ครับผมรักใครก็อยากจะให้เขาแบบว่ามีความสุขเอ่อ happy ในทุกๆวันไม่อยากให้เขาแบบเสียใจหรือว่ามีมีความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยให้เขามีความสุข
อ่ะถึงล่าสุด ที่บุ๋น บุ๋นกับเปรมอ่ะไปออกงาน food truck มาเป็นไง
Food Truck
อ๋อ
บ้าง
Battle ครับผม
อ่าเอาจริงๆในชีวิตเนี้ยเราไม่เคยคิดว่าเราจะได้ไปร่วมงานกับศิลปินระดับโลกขนาดนั้นอย่างน้องเต้นอย่างเงี้ยอ่าซึงยอนซ่าหยางหยางเงี้ยคือเราเราไม่เคยคิดเลยเราก็คิดว่าแบบ
ยอ
ไม่น่ามีโอกาสแต่วันเนี้ยพอแบบทางรายการเชิญเราไปเราดีใจมาก
อืม
แล้วตอนแรกคือเราสองคนคือเก่งเขามากเราไม่
ใช่
กลัวว่าจะสื่อสารกับเขาไม่รู้เรื่องแต่พอจริงๆแล้วแบบอ๋อเต้นพูดไทยได้
อืม <laughs> ใช่
ใช่แล้วเต้นเขาจะคอย
ใช่
translate ให้คนอื่นแบบอ่าเป็นล่ามให้ล่ามตรงกลาง
เป็นล่ามให้แบบอยู่บนรถตู้อย่างเงี้ยก็จะเป็นคอยเป็นล่ามให้เวลาพูดอะไรกัน
ใช่ เอาจริงๆทางรายการเขามีล่ามให้นะครับแต่บางทีอาอยู่บนรถตู้อย่างเงี้ยล่ามไม่สามารถขึ้นได้อยู่บนรถตุ๊กๆเงี้ย
อ่า
อ่าเต็นเขาก็คอยแปลให้อย่างเงี้ยคือน่ารักมากแบบ
ใช่พี่เต้นน่ารักมาก
ใช่ครับ
แปลว่าทำงานร่วมกันสื่อสารภาษาไทยเป็นหลักเลย
อ่า
เออจริงๆก็อย่างผสมผสานครับอย่างถ้ากับพี่เต้นเนี่ยจะเป็นภาษาไทยเป็นหลัก
ผสมผสาน ใช
แต่กับพี่อูจือเนี่ยก็จะมีอังกฤษแบบงูๆปลาๆบ้างแบบว่าแบบพูด
่ ใช่ ส่วนอืมส่วนอย่างอย่างก็คืออังกฤษล้วนครับ
สั้นๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ
เหมือนในรายการเราแบ่งเป็นทีมด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
ครับผม
ทีมใครอยู่กับใครยังไงบ้าง
อันนี้ทีมสีแดงครับผมทีมสีน้ำเงิน
ใช่สีแดงอ่าของบุญจะอยู่กับน้องเตนครับผมแล้วก็ สองคน <laughs> แต่จะมีวันสุดท้ายของรายการที่อยู่กับเจนนิสอีกคนครับผมใช่เพราะอย่างอย่างจะมาอยู่ทีมเปรม
ใช่ครับผมทีมผมก็มีพี่อูจือแล้วก็น้องหยางหยาง
แล้วทำงานกับเหมือนได้เพื่อนใหม่
โอ้ยได้เพื่อน
เออ
ได้เพื่อนใหม่ครับ
ใหม่
ภาษาก็ต่างวัฒนธรรมต่างนู่นนี่นั่นแลกเปลี่ยนอะไรกันมาบ้าง
ผม ผมว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะอย่างเราอย่างเงี้ยเราเป็นคนไทยครับเราเป็นเจ้าบ้านตอนที่มาถ่ายรายการ Food Truck อย่างเงี้ยคือเราก็ได้พาพี่อูจือหรือว่าน้องหยางหยางทำอะไรใหม่ๆอย่างเช่น่
ใช
เอ่อ spoil ก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
เออขายก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นอาหารที่แบบว่า นิยมมากในไทยเราก็ได้ให้เขาลองทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึก่ว่าเปิดประสบการณ์ให้เขา
ใช แล้วทุกคน happy กับอาหารไทยมากครับโดยเฉพาะพี่เออพี่อูจือคือแบบยิ่งกว่าครับกินหมดทุกชามเลย
โดยเฉพาะพี่อูจือ ครับผม อืมใช่
เราเรามีแนะนำแบบเมนูอาหารไทยอะไรให้เขาบ้างไหม
โอ้ยเขาชอบกินทุกอย่างเลยจริง
เอ้ย เราแนะนำไปหลายอย่างครับผมก็เขาก็ชอบทุกอย่างเขาก็กินแล้วก็อืม
ๆอืมอืม
เออแล้วก็จะพูดอยู่คนเดียว
อย่างเงี้ย
อะไรนะ
มัสตะ
มาชิตะคนเดียวเออใช่
มัสตะ อร่อยอร่อยทุกอันเลย
มีแฟนๆชอบแบบ ตกแฟน
อ๋อ
อ๋อ โอ้ยก็
เออที่จริงเขาไม่ใช่แค่เขาไม่ใช่แค่เราดูแลเขาเขาก็ดูแลเราด้วยคือต่างคนต่างดูแลกันมากกว่าใช่ครับผมคือต่างคนต่าง
อืม
take care กันดีมากด้วยความที่อ่าหนึ่งคือมีกำแพงด้านภาษาอยู่แล้วเราก็พยายามแบบ ทำให้ให้แบบเราสนิทกันมากขึ้นใช่ให้แบบเราเราดูแบบไม่ไม่มีกำแพงกั้นต่อกันใช่ไม่เกรงกันด้วยใช่พอแบบอ่าพอกำแพงมันพังทลายไปแล้วเราแบบเราทุกคนต่างมี
ไม่เกรงกันใช่ ใช่
friendly ต่อกันมากเลย
ใช่อย่างอย่างวันวันที่สองวันที่สามนี้เริ่ม flow สนิทกันแล้วอยู่บนรถตู้ก็จะเฮฮาแบบระดับหนึ่งเลยใช่ครับผมก็
ใช่ใช่
จริงๆก็แบบว่าถือว่าได้เพื่อนใหม่
ขึ้นใหม่ใช่
ใช่ครับ
อืม
อ๋อผมผมเหรอ <laughs> เออจริงๆก็คือ อย่างที่บอกไปคือผมก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกสักกี่ครั้งในชีวิตหรือว่าแบบครั้งไหนที่ผมได้มายืนอยู่บนเวทีตรงเนี้ยแล้วก็มองไปเห็นแฟนคลับพี่ๆทุกคนอะไรเงี้ยคือผมก็ไม่รู้จะหาได้จากที่ไหนอีกด้วยเนาะชีวิตเรามันก็แบบเป็นอะไรที่แบบว่า อ๋อ
ที่สุดในชีวิต
มันที่สุดในชีวิตคือจะพูดว่ายังไงดีอะแบบว่า อืมประมาณนั้นอะแบบว่ามันพูดไม่ถูกเหมือนกันอะถ้าไม่ได้ยืนอยู่จุดนั้นก็ไม่รู้
อ่า ใช่ใช่ไม่มีทางรู้เลย
ใช่
ครับ อ๋อตอนขึ้นคอนคือเราทุกคนอาจจะเคยเห็นว่าบุ๋นขึ้นคอนเสิร์ตหรือ fan meet มาเยอะใช่ไหมแต่พอเราขึ้นคอนจริงๆที่คนเขาเยอะขนาดนั้นอ่ะคือคนเยอะมากๆนะครับเป็นน่าจะเป็น stage on stage ที่ใหญ่ที่สุดของบุ๋นแล้วแล้วพอขึ้นไปแบบ คือเราร้องเพลงเนี้ยมาไม่ต่ำกว่าพันรอบแน่นอนแต่พอขึ้นไปแบบหัวแล้วมัน blank แบบคิดอะไรไม่ออกคิดเนื้อเพลงไม่ออกอะครับจนแบบอ่ะเขาจนพอบุ๋น dead air ไปช่วงนึงเขาส่งกำลังใจให้เราแบบเออแบบโอเคมามาเริ่มใหม่อีกรอบแบบอ่ะเราเลยแบบ flow เลยที่เหลือ
พี่ๆทุกคนที่อยู่ในงานแบบว่าทุกด้อมเลยครับคือแบบ ขอใช้พื้นที่นี้ขอบคุณเลยแบบว่าขอบคุณมากๆเลยคือเรารับรับรู้ได้ถึงว่าคือเขามาเชียร์อาจจะมาเชียร์คนอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเขาเห็นเราเขาก็ยังแบบ
ใช่ขอบคุณมากๆขอบคุณ ใช่
cheer up เราทั้งคู่แบบว่าให้กำลังใจเราทั้งคู่แบบดีมากๆจนไม่รู้ว่าแบบตอนแรกก่อนออกไปยังคิดโอ๊ยเราจะแบบว่ามีมันพีไหมนะอะไรเงี้ยแต่พอออกไปพี่พี่เขาแบบว่า
ส่งกำลังใจ อืมใช่
สู้เฟรมเก่งเฟรมสู้มันแล้วมันแบบ
อืมใช่มันเป็นกำลังใจให้เราเยอะมากเลยครับ
เออใช่มันแบบโอ้โฮพูดไม่ถูกเหมือนกัน
อ่ะอัปเดตหน่อยเชือกป่านเป็นไงบ้างคะการถ่ายทำ
อ่าเชือกป่านตอนนี้อ๋อมีถ่ายจะถ่ายอีกสามวันใช่ไหมจะถ่ายคิวที่หกแล้วครับผมทั้งหมดจะมีประ
เอ้ยไม่ใช่คิวที่เจ็ด
คิวที่เจ็ดคิวที่เจ็ดแล้วครับผมก็มีมีประมาณยี่สิบกว่าคิวได้
แปด เออเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ก็จะ on air ตอนเดือนพฤศจิกายนครับผมน่าที่ไปเช็คมาล่าสุดน่าจะเป็นต้นเดือนพฤศจิกายนก็น่าจะเร็วขึ้นมามากกว่าเดิม
อืม
ใช่ครับผมก็ฝากติดตามเชือกป่านของเราด้วยนะครับรอมานานมาก
สุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยค่ะ แฟนนะคะ
ได้ครับผมก็ก่อนอื่นเลยขอฝากงานแพรว Charity ด้วยนะครับ สองพันยี่สิบสอง เนาะก็มาทางแพรวใจดีกับเราสองคนมากเลยใช่แล้วก็
ใช่ครับผมเราก็มาเกือบทุกปีแล้วนะอืม
ต้องเป็นเกียรติของเรามากที่แบบทางแพรวเชิญมาได้มาอย่างน้อยก็แบบหนึ่งปีที่เราทำงานแล้วเราไม่มีเวลาว่างเงี้ยเราก็ยังได้ร่วมทำบุญกับแฟนคลับของเรา
ใช่ครับผมก็รู้สึกดีใจมากแล้วได้เจอแฟนคลับหลายๆด้อมอย่างเงี้ยก็ดีใจมากแล้วก็มีเรื่องเอ่อผลงานครับก็มีอีเวนต์ที่เราเพิ่งแถลงก็จบฉายจบไปแล้วก็มี
ใช่ครับ อืม
Food Truck ที่จะ on ตอนเดือนตุลาคม
ครับผมแล้วก็
แล้วก็มีเชือกป่าน
ใช่ที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของเราก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยว insert นะคะ
ได้ฮะ
วิดีโอก่อนนะ
ได้ครับ
วิดีโอก่อนไม่แต่ตรงนี้นะฝั่งนี้
เอาทางทางนี้โอเค
ฝั่งนี้